สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับสูตรน้ำพริกหมูผัดกะปินะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ สามารถทำกินทำขายกันได้เลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ หน้าตาโดยรวมที่เสร็จออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สามารถทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้เหมือนกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ปริมาณส่วนผสมทั้งหมดตามที่ขึ้นให้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงใต้คลิปกันอีกทีนึงค่ะ ก็จะมีกะปินะคะ ผงรากผักชี พริกป่น แล้วก็ผงปรุงรสหมูนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายค่ะ และนี่ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ ถึงจะหอมอร่อยค่ะ แล้วก็หอมแดงทอดนั่นเองนะคะ ปริมาณก็ตามที่ขึ้นให้กันเลยค่ะ หมูบดนะคะ ใช้ หนึ่ง กิโลค่ะ ถ้าใครใช้หมูไม่ผสมมันนะคะ ให้ใช้น้ำมันตอนผัดด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดรวมกันนะคะ แล้วก็มาคนจนกว่ากะปิจะละลายหรือว่าเป็นชิ้นเล็กลงนั่นเองค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการผัดนะคะ เดี๋ยวจะเทน้ำมะขามลงไปรวมกันเลยค่ะ ในส่วนของน้ำมะขามเปียกและน้ำตาลทรายพี่จะแบ่งไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้ปรุงรสเวลาสุกเรียบร้อยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆที่นอกเหนือจากที่โชว์ให้ดูนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยหรือว่าซอสหอยนางรม น้ำปลา อันนั้นก็จะขึ้นให้ในแต่ละขั้นตอนการทำเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันประมาณนี้พักไว้เลยค่ะ เราจะมาผัดหมูกันก่อนนะคะ น้ำมันที่ใช้ผัดหมูนะคะ ถ้าใครใช้เป็นหมูติดมันไม่ต้องใช้น้ำมันพืชค่ะ ของพี่เป็นหมูล้วนๆนะคะ ไม่มีมันก็เลยใส่ไปประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ตอนนี้จะใช้ไฟแรงก่อนนะคะ ผัดหมูจนสุกเลยค่ะ พยายามกดบี้หมูให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เยอะที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้หมูบดก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้พอแล้วค่ะ หรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมที่เราคนรวมกันไว้ลงไปทั้งหมดค่ะ คนจนส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ เราก็จะผัดด้วยไฟอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมูของเราสุกนุ่มไม่แข็งกระด้างนั่นเองค่ะ ขอตัดมาตอนที่หมูสุกนุ่มแล้วค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ มีน้ำออกมาประมาณนี้ค่ะ ปรุงเพิ่มด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไป สาม ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ชิมก่อนทุกครั้งที่จะเติมส่วนผสมอื่นๆลงไปค่ะ เพราะจะได้รสชาติตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นผงชูรสนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีผลอะไรมากมายค่ะ คนให้เข้ากันแล้วผัดต่ออีกนิดนึงค่ะ ให้น้ำแห้งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าน้ำแห้งได้ประมาณนี้แล้วเราก็ชิมรสชาติดูอีกทีนะคะ เติมน้ำมะขามที่เหลือไว้ลงไปได้เลยค่ะ ปริมาณของน้ำมะขามและน้ำตาลที่จะเติมรสชาติในตอนนี้คือได้รวมไว้ในสูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ขึ้นให้ตรงนี้ค่ะ เหตุผลที่ไม่ใส่น้ำมะขามเปียกและน้ำตาลลงไปในขั้นตอนแรกทีเดียวเลยนะคะ ก็เพราะไม่อยากให้น้ำพริกของเรามีรสชาติหวานเกินไปหรือว่าเปรี้ยวเกินไปค่ะ น้ำพริกนี้จะออกมารสชาติกลมกล่อมนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดค่ะ ต้องรสชาติกลมกล่อมพอดีนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ตอนนี้ผัดหมูมาแห้งได้ที่แล้วค่ะ ชิมรสชาติครั้งสุดท้ายแล้วก็เติมน้ำปลาลงไปนะคะ อย่าลืมเผื่อด้วยนะคะ ความเค็มเพราะว่าเราจะผสมส่วนของกระเทียมเจียวและหอมแดงทอดลงไปนั่นเองค่ะ ส่วนใบมะกรูดนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าชอบเยอะใส่เยอะกันได้เลยค่ะ ผัดให้ใบมะกรูดพอสุกนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวและหอมแดงทอดได้เลยค่ะ ความแห้งความแฉะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ พอผัดร่วมกับกระเทียมเจียวและหอมแดงทอดแล้วก็จะออกมาพอดีเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการให้แห้งเป็นผงๆเลยก็ต้องผัดให้แห้งกว่านี้ก่อนที่จะใส่กระเทียมเจียวนะคะ การทำน้ำพริกผัดแบบนี้ให้อร่อยไม่ยากค่ะ แค่เราเลือกใช้กระเทียมไทยนะคะ นำมาเจียวเองค่ะ ส่วนมากกระเทียมที่เขาเจียวขายก็จะเป็นกระเทียมกลีบใหญ่ๆนะคะ ความหอมก็จะน้อยกว่ากันค่ะ ถ้าใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ หอมอร่อยแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ผัดให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ น้ำพริกหมูผัดกะปิอร่อยๆนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากค่ะ อร่อยแน่นอนนะคะ ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยได้หมดเลยค่ะ สามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะคะ และในส่วนนี้นะคะ พี่ก็จะแบ่งออกนิดนึงค่ะ เพื่อผสมกลิ่นแมงดาลงไปนะคะ ก็จะได้น้ำพริกกลิ่นแมงดาอร่อยๆอีกรสชาติหนึ่งเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ อร่อยแน่นอนเลยค่ะ ใครจะทำกินทำขายก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำขายนะคะ เดี๋ยวพี่จะเพิ่มปริมาณของพริกแล้วก็กระเทียมเจียวหรือว่าหอมแดงทอดให้ตรงใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ สูตรนี้คือทำทานกันเองค่ะ ก็เลยเน้นหมูเป็นหลักนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ